ชาร์จไวจ่ายไฟสูง พกพาได้ทุกที่ เราขอนำเสนอเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ระบบ auto แบบพกพา ซูเออร์ ที่จะช่วยให้ท่านทำการชาร์จแบตเตอรี่เองได้ง่ายขึ้น เพียงแค่เสียบปลั๊ก Input เข้ากับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และเสียบสายปากคีบ Output คีบเข้ากับขั้วของแบตเตอรี่ ตัวเครื่องจะแสดงสถานะการทำงานด้วยหน้าจอแสดงสถานะแบบ แอล ซี ดี แสดงแรงดันไฟและกระแสไฟขณะที่ทำการชาร์จ รวมทั้งแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ขณะทำการชาร์จอีกด้วย อ่านค่าง่าย สบายตา สามารถเช็คแรงดันของแบตเตอรี่ได้โดยไม่ต้องต่อไฟบ้าน และยังสามารถใช้งานได้กับแบตเตอรี่ได้หลายชิ้น
รวมทั้งแสดงเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่แห้ง แบตเตอรี่เจล มีระบบการชาร์จแบบอัจฉริยะ ชาร์จเต็มแล้ว ตัดอัตโนมัติ มีระบบป้องกันการคีบสายสลับขั้ว มาพร้อมกับระบบ fast charge ทำให้ชาร์จได้เร็วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และป้องกันไฟไหลย้อนกลับ ขนาด สิบสอง โวลต์ หก แอมป์ ขนาด สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ